สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น ช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพังก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในปลายศตวรรษที่ 19 สู่เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ เพื่อพบกับชายคนหนึ่ง ชื่อของเขาอาจฟังดูขบขัน แต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ในความเงียบ เขาคือชาลี แชปลิน ชายผู้กลายเป็นตำนานแห่งโลกภาพยนตร์เงียบ แต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะที่เขามอบให้กับคนทั้งโลก กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเคยได้ยิน 16 เมษายน ปีคริสตศักราช 1889 ในย่านแออัดที่ชื่อว่าวอลเวิร์ธของมหานครลอนดอน เด็กชายคนหนึ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกในบ้านหลังเล็กๆที่เย็นเฉียบ เขาเติบโตในครอบครัวที่เปราะบาง แม่ของเขาชื่อฮันนา แชปลิน นักแสดงหญิงเสียงโซปราโนผู้เปราะบาง ส่วนพ่อคือชาญ แชปลินซีเนียร์ นักร้องผู้ติดสุราและทิ้งครอบครัวไป ตั้งแต่แม่ของชาลีเริ่มตั้งครรภ์ เสียงหัวเราะไม่ได้มีอยู่ในบ้านของเขา มีแค่เสียงไอจากปอดกับเสียงรองเท้าหนังของเจ้าหน้าที่สงเคราะห์ คือสิ่งที่ชาลีและพี่ชายที่ชื่อว่าซิดนีย์คุ้นเคยมากกว่า เมื่อแม่ของเขาล้มป่วยทางจิตอย่างรุนแรง ชาลีวัย7 ขวบ ถูกส่งตัวไปอยู่สถานสงเคราะห์ สถานที่ที่เด็กหลายๆคนเรียกว่าบ้านของคนที่ไม่มีใคร เขาเคยบอกไว้ว่า ผมยังจำเสียงรองเท้าหนัง เดินบนพื้นหินเย็นๆได้ดี มันคือเสียงของความกลัวที่ฝังอยู่ในหัวใจของเด็กชายคนหนึ่งตลอดชีวิต ในที่นั้นไม่มีใครพูดถึงศิลปะ ไม่มีใครถามเขาว่าฝันของเธอคืออะไร ทุกเช้าคือตารางเดินแถว ทุกคืนคือความหนาวและผ้าห่มที่ไม่พอจะแบ่งกัน ในความเงียบนั้น บางอย่างในตัวของชาลีเริ่มเติบโตขึ้น ความสามารถในการสังเกต ความกล้าในการเลียนแบบ และความพิเศษที่หาได้ยาก เขาทำให้คนหัวเราะเขาได้ แม้สุขภาพจะทรุดลงไปเรื่อยๆ แต่ฮันน่าแม่ของชาลียังพยายามหางานแสดงเล็กๆ เพื่อเลี้ยงลูก และหนึ่งในค่ำคืนที่ทุกอย่างพังทลาย เสียงของเธอแห้งกลางเวที เด็กชายตัวเล็กๆ วัย5 ขวบที่นั่งอยู่ข้างหลังฉาก เดินขึ้นไปต่อหน้าเวที หยิบหมวกของแม่ขึ้นมาใส่ เดินตลกตลกเลียนแบบท่าของผู้ใหญ่ แล้วขยิบตาให้คนดู เสียงหัวเราะดังก้องในห้องเล็กๆนั้น และชาลีไม่เคยลืมความรู้สึกในคืนนั้น เขาเล่าว่า ผมไม่ได้แค่ทำให้คนขำ แต่ผมรู้สึกว่า ผมมีตัวตนครั้งแรกในชีวิต ในวัยหนุ่ม ชาลีเข้าสู่วงการแสดง โดยเริ่มจากคณะละครเวทีเร่ ก่อนได้รับข้อเสนอให้เดินทางไปอเมริกาเพื่อแสดงในวอลวิลโชว์ โชว์ละครหลากหลายชนิดที่กำลังได้รับความนิยมในยุคนั้น ที่นั้นเขาได้สัมผัสกับโลกของภาพยนตร์เงียบเป็นครั้งแรก ชาลีเรียนรู้การใช้ภาษากายเพื่อสื่อสารความรู้สึกแทนเสียง เขาสร้างตัวละคร The Tramp คนจรจัดที่สวมหมวกใบเล็ก รองเท้าโต และถือไม้เท้า ตัวละครที่ไม่พูด แต่ทำให้คนทั้งโลกหัวเราะ ร้องไห้ และสะท้อนใจ เบื้องหลังความสำเร็จของชาลีคือความเปลี่ยวเหงาลึกที่สุด เขาเคยพูดว่า ผมชอบเดินท่ามกลางสายฝน เพราะไม่มีใครเห็นน้ำตาของผม ชาลีใช้ชีวิตกับการทำให้ผู้คนยิ้ม แม้ในวันที่หัวใจของเขากำลังแตกสลาย และเขาเข้าใจว่าเสียงหัวเราะไม่ใช่การลืมความเศร้า แต่มันคือการยอมรับและอยู่กับมันโดยไม่ทำให้มันทำร้ายเรา หลังจากวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความเงียบและความหิวโหย ชาลีเติบโตขึ้นพร้อมกับทักษะที่ไม่ธรรมดา การแสดงบนเวทีขณะเข้าร่วมกับคณะละครเร่ ชื่อว่าเฟรดคาโนทรูป เฟรดคาโนคือผู้ให้โอกาสชาลีได้สัมผัสกับเวทีในระดับต่างประเทศเป็นครั้งแรก เขาได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังอเมริกา ซึ่งในเวลาต่อมากลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขา และเป็นเวทีโลกที่จะจดจำชื่อของชาลี แชปรินไปตลอดกาล เมื่อเขามาถึงสหรัฐอเมริกาในช่วงปีคริสตศักราช 1910 เขายังไม่มีชื่อเสียงใดๆ แต่แววตาและจังหวะของเขาในการเคลื่อนไหวทำให้หลายคนสะดุด ในปีคริสตศักราช 1913 เขาได้รับการชักชวนให้ร่วมงานกับ Keystone Studio บริษัทสร้างภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงในยุคหนังเงียบ และที่นั่นเอง ชาลีได้เริ่มสัมผัสกับกล้องถ่ายภาพยนตร์เป็นครั้งแรก ในปีคริสตศักราช 1914 ชาลีได้สร้างตัวละครที่โลกจะไม่มีวันลืม เขาสวมกางเกงหลวม เสื้อรัดติ้ว ใส่หมวกโบเลอร์ที่คับเกินไป รองเท้าโตเกินตัว และถือไม้เท้าขนาดเล็ก พร้อมหนวดบางๆใต้จมูก The Tramp ดูตลก ดูหลงทาง ดูไร้แก่นสาร แต่ภายใต้รูปลักษณ์นั้น คือชายที่มีหัวใจอ่อนโยน เป็นตัวแทนของมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ แม้โลกจะไม่เป็นมิตรเลยก็ตาม ไม่กี่ปีหลังจากการแสดงภาพยนตร์ ชาลีเริ่มรู้ว่าเขาอยากควบคุมทุกอย่างเอง เพราะเขาเห็นว่าจังหวะตลกไม่ได้เกิดจากบทพูดหรือคำสั่ง แต่เกิดจากความรู้สึกที่ต้องแม่นยำเหมือนเสียงดนตรี เขาเริ่มกำกับเอง เขียนบทเอง ในไม่ช้า เขาเป็นทั้งนักแสดง โปรดิวเซอร์ และผู้กำกับในคนเดียว ความเงียบในฟิล์มไม่ได้ทำให้ชาลีน้อยใจ ตรงกันข้าม เขาใช้ความเงียบเล่าเรื่อง ด้วยการเคลื่อนไหวที่เปี่ยมความหมาย แววตาเล็กๆ ที่บอกทุกอย่าง โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ชาลีไม่ได้ทำให้คนหัวเราะเพียงอย่างเดียว เขาใส่ความเศร้าไปในหนัง ตัวละครของเดอะแทรมป์มักถูกไล่ ถูกหลอก ถูกทำร้าย แต่ก็ยังเดินต่อ ยิ้มต่อ และช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เขาเคยกล่าวไว้ว่า ตลกที่ดีที่สุดคือเรื่องเศร้าที่ยังไม่จบ เพราะมันทำให้เราหัวเราะทั้งที่น้ำตายังไม่แห้งดี ในปีคริสตศักราช 1919 ชาลีร่วมกับนักแสดงชื่อดัง 3 คน คือเมรี่ พิกฟอร์ด ดักลาส แฟร์แบงค์ส D.W. กริฟฟิธ ร่วมกันก่อตั้งบริษัทภาพยนตร์ของตัวเองชื่อ United Artists เขาทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำในยุคนั้น ปฏิเสธอำนาจของสตูดิโอใหญ่ และเลือกเป็นเจ้าของผลงานของตัวเอง เขากลายเป็นนักสร้างภาพยนตร์ที่อิสระมากที่สุดในโลก ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1920 เพราะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่เป็นจริงขึ้นมา นั่นคือภาพยนตร์เริ่มมีเสียง ในปีคริสตศักราช 1927 ภาพยนตร์เรื่อง The Jazz Singer ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ด้วยการเป็นภาพยนตร์พูดเรื่องแรกของโลก ซึ่งแม้ยังมีเสียงไม่สมบูรณ์แบบ แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายหนังเงียบ แม้จะเห็นโลกกำลังเปลี่ยน แต่ชาลีแชปลินกลับเลือกจะไม่พูด เขาเชื่อว่าเสียงทำลายสิ่งที่ลึกที่สุดในตัวละครของเขา The Tramp เป็นชายที่พูดไม่ได้ แต่ทุกการเคลื่อนไหว ทุกแววตากลับบอกเล่าเรื่องราวได้ลึกยิ่งกว่าเสียงใดๆ ในปีคริสตศักราช 1931 เขาสร้างภาพยนตร์เรื่อง City Light แม้โลกจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงเป็นภาพยนตร์เงียบอย่างที่ตั้งใจ เรื่องนี้เนื้อเรื่องคือ The Tramp ที่ตกหลุมรักสาวตาบอด เขาพยายามจะช่วยเธอโดยไม่เคยบอกใครว่าเขาเป็นใคร เขาทำงานหนัก ขอทาน แม้กระทั่งชกมวย เพียงเพื่อหาเงินมาช่วยหญิงสาวให้ได้รักษาดวงตา และในตอนจบ เมื่อเธอมองเห็นอีกครั้ง เธอถามเขาว่า คุณใช่ไหมที่ช่วยฉัน เขายิ้ม ยื่นดอกไม้ให้เธอและไม่พูดอะไร นั่นคือฉากจบที่เงียบ แต่น้ำตาท่วมโรงภาพยนตร์ ชาลีไม่ต่อต้านเทคโนโลยี ในปีคริสตศักราช 1940 ชาลีตัดสินใจสร้างภาพยนตร์พูดเป็นครั้งแรก ชื่อว่า The Great Dictator หรือจอมเผด็จการ เขารับบทเป็นชายสองคน หนึ่งคือผู้นำเผด็จการ และอีกคนคือช่างตัดผมยากจน ผู้ซึ่งบังเอิญหน้าตาเหมือนเผด็จการคนนั้น ในตอนจบของเรื่อง ช่างตัดผมผู้เงียบขรึมตลอดเรื่อง ลุกขึ้นบนเวที และพูดปราศัยที่สะเทือนหัวใจคนทั้งโลกว่า เราต้องไม่ยอมแพ้ให้กับความเกลียดชัง เราต้องต่อสู้กับมันด้วยความเมตตา ความกล้า และเสรีภาพ นั่นคือเสียงแรกของชายผู้เงียบมาตลอดชีวิต หลังจากเสียงปราศัยในภาพยนตร์เรื่อง The Great Dictator ชื่อของชาลี แชปริน ไม่ได้เป็นเพียงชื่อของนักแสดงตลกอีกต่อไป แต่กลายเป็นเสียงที่กล้าพูด กล้าตั้งคำถามกับอำนาจ กล้าหัวเราะเยาะเย้ยผู้นำเผด็จการ ในวันที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูด ในขณะที่ผู้คนมากมายยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษของประชาชน แต่อีกด้านหนึ่ง เสียงของเขากลายเป็นสิ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในอเมริกามองว่าเป็นอันตราย ชาลีไม่ได้เป็นชาวอเมริกันโดยกำเนิด เขาเป็นคนอังกฤษที่พำนับในสหรัฐโดยไม่มีสัญชาติ และเมื่อเขาพูดถึงความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชน วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล เขาเริ่มกลายเป็นเป้าหมายของรัฐบาลอเมริกาโดยไม่รู้ตัว ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าความกลัวคอมมิวนิสต์ ใครก็ตามที่มีแนวคิดต่างจากรัฐบาล หรือสนับสนุนสิ่งที่ดูเสมอภาคเกินไป มักจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม ชาลีเริ่มถูกจับตามอง เพราะเขาสนับสนุนการรวมกลุ่มแรงงาน สนับสนุนผู้ลี้ภัย และที่สำคัญเขาวิจารณ์อำนาจของชนชั้นนำ แม้ไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ แต่แค่แนวคิดของเขาก็เพียงพอให้ FBI เปิดแฟ้มลับติดตามตัว ชาลีเริ่มถูกสื่อบางสำนักตีความว่าเขาใช้หนังของเขาปลุกระดม เขาไม่รักอเมริกา และเขาไม่สมควรอยู่ในประเทศนี้อีกต่อไป ในปีคริสตศักราช 1952 ชาลี แชปลินเดินทางออกจากอเมริกาเพื่อไปฉายหนังที่ลอนดอน แต่เมื่อเขาอยู่กลางมหาสมุทร เขาได้รับการแจ้งจากสหรัฐอเมริกาว่า วีซ่าของเขาถูกยกเลิก เขาไม่ได้รับการอนุญาตให้กลับเข้าประเทศ ไม่มีคำว่าไล่ ไม่มีคำว่าจับ แต่เป็นการบอกว่า เราไม่ต้องการคุณอีกแล้ว ชาลีไม่เคยได้กลับอเมริกาอีกเลย เขาตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ใช้ชีวิตเงียบๆบนเนินเขา มองท้องฟ้าเหมือนชายคนหนึ่งที่เคยได้เสียงหัวเราะของคนทั้งโลก แต่ไม่มีแผ่นดินให้เขาอาศัย เขาเคยให้สัมภาษณ์อย่างสงบนิ่งว่า ผมไม่ได้เสียใจที่พูดสิ่งที่ผมเชื่อ แต่ถ้าการพูดความจริงทำให้ผมไม่มีที่ยืน ผมก็ยังอยากพูดอยู่ดี 25 ปี คือเวลาที่ยาวนานพอจะทำให้โลกเปลี่ยน รัฐบาลเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยน ยุคสมัยเปลี่ยน แต่มีบางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยน คือชื่อของชาลี แชปลิน แม้ชื่อของเขาจะไม่เคยถูกตีตรา แต่ผู้คนยังจำเขาได้เสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเคยเป็นดารา แต่เพราะเขาให้หัวใจตัวเองทั้งดวงผ่านรอยยิ้มที่พูดไม่ได้ แม้จะใช้ชีวิตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงียบงัน ชาลีก็เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตนเอง ชื่อว่าชีวประวัติของฉัน หนังสือเล่มนั้นอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เขาไม่ได้เขียนเพื่ออวด แต่เขียนเพื่อบอกว่า ฉันเคยเป็นเด็กชายในลอนดอน ฉันเคยหิว ฉันเคยถูกหัวเราะใส่ และฉันไม่เคยลืมความรู้สึกของคนที่ไม่มีใครฟัง วันหนึ่ง สถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์แห่งอเมริกา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ The Academy ได้ส่งจดหมายถึงชาลี มันไม่ใช่จดหมายขอโทษ แต่มันคือคำเชิญให้กลับมารับรางวัลเกียรติยศแห่งชีวิต รางวัลที่ไม่ได้ให้กับผลงานเดียว แต่ให้กับเขาทั้งหมดที่เคยเป็น ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตอบรับหรือไม่ แต่สุดท้ายชายวัย 82 ปี ก็ปรากฏตัวบนเวทีของงาน Academy Award ปี 1972 ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของเวทีออสการ์ เสียงปรบมือยาวถึง 12 นาทีที่ไม่มีคำใดอยู่ในนั้น ชาลียืนอยู่กลางเวที พร้อมไม้เท้าเก่าๆ และน้ำตาที่ไหลรินโดยไม่มีใครหัวเราะเยาะ ไม่มีเสียงพูด ไม่มีมุกตลก ไม่มีบทพูดยาวๆ แค่เสียงปรบมือนั้นคือคำขอโทษ คือคำขอบคุณ คือความรักที่ถูกกลั่นกรองผ่านกาลเวลา เขากล่าวเพียงว่าคำพูดของผมอาจไม่มีความหมายมากนัก เพราะภาพยนตร์ของผมนั้นเงียบ แต่หัวใจของผมไม่เคยเงียบเลย และในตอนนั้น เขาไม่ได้เป็นเดอะแทรมป์อีกต่อไป แต่เขาคือชาลี แชปลิน ชายผู้ไม่ต้องการคำยกย่อง แต่อยู่ในหัวใจของคนทั้งโลก ในฐานะมนุษย์ผู้เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ที่สุด หลังจากคืนแห่งเกียรติยศ ชาลีกลับสวิตเซอร์แลนด์ ใช้ชีวิตเงียบๆกับครอบครัว เขาเขียน เขาเล่นดนตรี ถ่ายรูป และนั่งเงียบๆ มองสวนหลังบ้าน เหมือนคนที่ไม่ได้เหลืออะไรต้องพิสูจน์อีกต่อไป บ้านหลังเล็กบนเนินเขาในหมู่บ้าน คอซีเอซูเวเว คือที่ที่เขาใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลาย ในทุกวันเขายังลุกขึ้นมาแต่งตัว สวมเสื้อสูทเรียบง่าย หวีผม เรียงนิ้วมือช้าๆ ตามจังหวะดนตรีเงียบๆในใจ เขาไม่รีบร้อน เหมือนกำลังขอบคุณเวลาที่ยังทำให้เขาอยู่ตรงนี้ และหายใจได้อีกวัน ในวัย 80 ปลายๆ ชาลีเริ่มมีอาการทางระบบประสาท มือสั่น พูดไม่ชัด และร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ เขาไม่บ่น ไม่พูดถึงมันมากนัก ทุกวันเขายิ้ม และปล่อยให้ร่างกายค่อยๆพาเขาล่องลอยไปสู่ความเงียบ 25 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1977 ชาลี แชปลิน หลับไปอย่างสงบในวัย 88 ปี ในคืนวันคริสต์มาสที่เงียบที่สุดในชีวิตของเขา เขาจากไปในวันที่หลายคนยังคิดถึง หนังของเขายังฉายอยู่ในเทศกาล เสียงหัวเราะของเขายังวนเวียนในบทเรียนการแสดง และท่าทางของเดอะแทรมป์ยังคงเป็นที่จดจำของทุกคน แม้จะผ่านมานับร้อยปี ชาลี แชปลิน อาจไม่ได้เป็นชื่อแรกที่คนรุ่นใหม่พูดถึง แต่หากคุณลองพิมพ์คำว่า The Tramp ลงในอินเทอร์เน็ต คุณจะพบกับชายใส่หมวกตัวผอม เดินงกงกเงินเงินด้วยไม้เท้า และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเปิ่น นั่นคือชายผู้ที่โลกทั้งโลกเคยหัวเราะให้เขา และเคยร้องไห้โดยไม่มีเขามาแล้ว ชาลี แชปลินไม่เคยหยุดเป็นคนธรรมดาครับ เขาเคยยิ่งใหญ่ เคยดังสุดขีด เคยถูกไล่ออกจากประเทศ และเคยถูกมองว่าเป็นภัย แต่สิ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือความเป็นมนุษย์ที่เข้าใจความเป็นมนุษย์ด้วยกัน และเข้าใจว่าเสียงหัวเราะไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำตา เงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีความเจ็บปวด ความอ่อนโยนคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเดินตามชาลี แชปลินในคืนนี้ คือความพยายามเป็นผลของความสำเร็จ และความอ่อนแอก็ไม่ได้ทำให้เราล้มเหลว ชีวิตสามารถเดินต่อไปได้เสมอ เพียงเราปลอบใจตัวเอง เข้มแข็งและกล้าพอที่จะเดินต่อไป คืนนี้เราเล่าเรื่องชาลี แชปลิน ชายผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หวังว่าคุณคงจะมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะต่อไปในทุกๆวันนะครับ คืนนี้ออกแบบความสุขกับ Good Night Story ผมพร้อมกับชาลี แชปลิน ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน ติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไป คืนนี้นอนหลับฝันดี Good Night ครับ